นี่นะทุกคน นี่ ได้กินแล้ว โอเค ใส่ถุงเดียวเราหาต่อนะทุกคน ได้สักมื้อหนึ่งก็ยังดีนะครับ ไป เฮ้ย เจอแล้วทุกคน นี่ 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 เจออีกแล้ว นี่ มันงานนี้ งานนี้สนุกแน่เลยทุกคน ที่อื่นยังมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันขึ้นน้อยมากๆเลยนะทุกคน โอเค โอ้ ไอ้ดอกนี่เบ้อเร่อเลยทุกคน เฉพาะดอกนี่ก็ต้มมาม่าได้มื้อหนึ่งแล้วนะ ว่านี่เลยนะทุกคน สวยมาก เห็ดบานแบบบานเข้าเลยทุกคน นี่ เราก็ได้มาแล้วนะครับ ได้เพิ่มมาอีก โอ้โห นี่ทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปต่อ มีสิทธิ์ มีโอกาสอย่าได้เจออยู่ เห็ดพวกนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะทุกคน เฮ้ยอะไรแวบๆวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรแวบๆวะเฮ้ยใช่เว้ยใช่ด้วยทุกคน นี่ ใช่ใช่จริงด้วย โอ้โหนุ้ยอีกนุ้ยอีก โอ้หลายดอกครับทุกคน หลายดอกอยู่นะ โอ้ ได้อิ่มแน่ๆนะทุกคน มาเดี๋ยวเราขุดกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ทุบเลยทุกคนเลย ได้กินแล้ว โอ้ คิดว่าจะไม่ได้กินซะแล้วนะครับ ว่าเป็นเห็ดบาดแล้วนะทุกคน นี่นะ อย่าแจ้วแล้วทุกคน อย่าสวยเลย โหต้มยำเนี่ยทุกคนเอ้ยบอกเลยนะ เห็ดต้มยำนะโอ้โหแซ่บ นี่อีกนะ นี่อีก แต่ว่าผมรู้สึกว่าขามันเหนียวยังไงไม่รู้ นี่ ไอ้เจ้าหอยทากเอ้ย โอ้โหแล้วก็แตงหลามเบลเลอร์เลยทุกคน ค่อยๆถอยออกมาดีกว่า โอเคไปต่อ แล้วนี่คือเห็ดอะไรผมไม่รู้นะครับทุกคนขาเขาเนี่ยจะยาวมากๆเลยนะใครรู้ว่าเห็ดชนิดนี้มันมีชื่อว่าอะไรเนี่ยเม้นบอกผมทีนะครับนะ นี่ ดอกของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นู่นอีกดอกหนึ่งนะ ขาเขาเนี่ยยาวมากๆเลยนะ อ่ะโอเคทุกคนไปต่อดีกว่า แล้วผมก็มาเจออีกนะทุกคนเห็ดชนิดเดียวกันที่ผมถ่ายเมื่อกี้เลยนะ อันนี้เห็ดสองดอกนี่สมบูรณ์มากๆเลยนะ ยาวมากๆเลยทุกคน นี่ มันไม่ใช่เห็ดคนนะครับ แต่มันเป็นเห็ดอะไรไม่รู้น่าจะเป็นเห็ดเมานะทุกคนเพราะว่าผมไม่เคยเจอว่า มีคนเนี่ยกินนะครับทุกคนโอเคเราไปต่อดีกว่าใครรู้ก็เม้นบอกผมด้วยว่าเห็ดชนิดนี้มันมีชื่อว่าอะไรนะครับ โอเค นี่ก็คือตกแก่นะครับทุกคน ตกแก่ที่อยู่ในป่านะครับ บางทีบางครั้งเนี่ยเราเดินเดินเดินมาลองมาตกแก่ตกใกล้ๆเราเนี่ยโห บางทีก็ตกใจเหมือนกันนะ อ่ะโอเคทุกคน โอ้โห ทุกคน ให้เข้าไปหมดเลยนะทุกคนเห็นไหม ใช่หรือเปล่าวะ โห โอ้ไม่ใช่เห็ดที่กินได้ครับทุกคน เป็นเห็ดมาวครับโอ้โหยีเจี๊ยบไปหมดเลย ไม่ใช่น้อยทุกคน ทำเอาตกใจหมดเลย นี่ เป็นเห็ดมาวนะทุกคนเห็ดเหม็นมากๆเลยนะ โอ้โหไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อย โอ้หมูเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ทำไมตอนเราเจอเห็ดโคนมันไม่เยอะยังไงวะ อ่ะโอเคทุกคนไม่ใช่เห็ดโคนนะ เป็นเห็ดมาวนะครับทุกคน เดี๋ยวเราออกเดินทางต่อดีกว่า นี่นะทุกคนเจออีกแล้วนะครับผม นี่สวยมาก นี่ สวยๆเลย แต่ว่ามันขึ้นหน่อยเดียวหน่อยเดียวนะครับทุกคน แปลกมากเลย มันน่าจะขึ้นแค่นี้แหละทุกคน นะ โอเคเดี๋ยวเรามาขุดกันดีกว่า ใช้มือนี่แหละถอนไว้เลยทุกคน นี่ โอเคบาย นะทุกคนผมคิดว่า น่าจะเจออีกแล้วนะครับทุกคนใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ใช่ทุกคนใช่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  นี่เลย เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม นี่เลยนะ โอเคทุกคน เฮ้ยเจออีกแล้วทุกคน นี่สวยมาก นี่ทุกคนเห็นไหม สวยสวย สวยมาก นี่ ไปต่อไปต่อ อย่างงี้ลุยได้ยาวๆครับผม โอ้นี่ดอกนึง ครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยได้พักผ่อนนะ มี ใครไหมครับที่เคยเดินส่องไฟแล้ว เมาไฟนะทุกคน ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเหมือนจะเมาไฟนะ เหมือน พอเวลาผมดับไฟปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกเหมือนจะจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับทุกคน แล้วก็เวลาเดินไปมันก็จะวนไปวนมาอยู่กับที่ มันเป็นเพราะว่าเราเมาไฟนะครับทุกคนแสงไฟเนี่ยสะท้อนตาเราตลอดเวลา พอนานๆเข้าเนี่ยทำให้เรามึนหัวนะครับทุกคน ไอ้นี่ใครเคยโดนบ้างนะ ใครเคยเป็นบ้างเม้นบอกผมด้วยนะครับว่ามีคนเนี่ยเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับเนาะ และตอนนี้เราจะพักผ่อนก็สักพักใหญ่ๆเดี๋ยวเราก็จะถอยกลับไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเดินมาค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรแล้วนะครับทุกคน เห็ดเนี่ยมันเป็นเห็ดกระจายนะทุกคนก็เราได้มา น่าจะได้มื้อใหญ่ๆเลยแหละ นะ ปีนี้ก็จะเป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่ได้ กินเห็ดนะครับเป็นเห็ดกระจายนะครับ เห็ดหมู่ใหญ่เนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะครับ เห็ดกระจายเนี่ยส่วนมากเราก็จะหาได้แค่กินนะฮะได้2 โล 3 โลประมาณนั้นเลยนะ แต่ถ้าเป็นเห็ดหมู่เนี่ยบางที คืนหนึ่งหาได้เป็น40 โลก็มีนะครับ ถ้าเป็นเห็ดกระจายเนี่ยก็หายากหน่อยหนึ่งแล้วก็ยิ่งเป็นดอกตุ่มเนี่ย ค่อนข้างที่จะหามันยากพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นเห็ดบานแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเจอมันง่ายหน่อย ถ้าเป็นเห็ดหมู่เนี่ยมันจะขึ้นเป็นหมู่หมู่แล้วก็บางทีมันก็ขึ้นที่เก่าที่เราเคยไปเจอนะครับมันจะหาง่ายนะครับ เราก็พอเห็ดขึ้นเราก็ไปดูที่มันเคยขึ้นมันเคยขึ้นนะเราเดินดูแปลเห็ดที่เราเรียกกันนะครับเนาะ ก็ส่วนมากเนี่ย มันก็จะขึ้นซ้ำที่เดิมนะครับ โดยเฉพาะเห็ดที่ผมไปขุดที่ป่า ติดชายแดนเนี่ย ส่วนมากจะขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็ไม่มีผู้คนเข้าไป เท่าไหร่ มีน้อยคนนะที่จะเข้าไป เห็ดแถวนั้นนะคือแต่ละหมู่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะทุกคน มันมีอยู่หมู่หนึ่งผมขุดได้12 กิโลนะครับ เป็นเห็ดตุ่มล้วนๆเลยนะหมู่เดียวเลยทุกคนโอ้โหสุดยอดมากเห็ดหมู่นั้น แล้วก็ดอกมันเนี่ยโอ้โหน่ากินมากใหญ่มาก นะ ข่าเข้ามาเนี่ยเท่านิ้วโป้เราเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราพักผ่อนสักพักนึงเดี๋ยวเราถอยกลับดีกว่า ทุกคนเห็นไหมว่านั่นคือลีลมนะ นี่ นู่นเลยนะ โอเคทุกคน แล้วก็เจอเห็ดพอดีด้วยนะทุกคน2 ดอก มีลีลมด้วยมีเห็ดด้วย โอ้นี่ดอก น่าจะขึ้นไม่ไหวนะ อุ้ย น่าจะขึ้นไม่ไหว มันแทนดินไม่ไหว นี่ แปลกๆนี่ โห โอ้ดอกสวยมาก นี่เลย ยายอยู่ไหมเอ่ย ไม่ไปไหนนี่หว่า ก็ยายอยู่เลย สวัสดีตอนเช้าอีกหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยอย่าอยู่ใน งานหาเห็ดอยู่นะครับทุกคน แล้วก็เช้านี้ผมก็ย้ายที่มานะครับ อีกที่หนึ่ง แล้วตอนนี้ผมเนี่ยได้เจอแล้วนะครับ หน่อยหนึ่ง3 ดอกนะครับ เป็นเห็ดที่ เลอออกเหลืองๆแล้ว เป็นเห็ดที่ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราออกหากันเรื่อยๆในเช้าวันนี้ป่าก็ไม่ได้ไกลอะไรนะครับ ทุกคน อยู่ด้านข้างโรงเรียนเลยนะ แต่ก็มีเห็ดเนี่ยขึ้นนะครับ ทุกคน โอเค เราหาต่อกันดีกว่าครับผม นี่นะครับทุกคน เห็ดรั่วนะครับโหเห็ดรั่วก็อร่อยนะ กินได้ครับทุกคน อ่อนๆเลยนะ อ่อนๆเลย นี่ เห็ดรั่วเนี่ยพอ ตอนอ่อนเนี่ยจะเป็นเห็ด ออกแดงๆหน่อยนะทุกคน ถ้ามันแก่แล้วมันก็จะออกสีขาวๆ ถ้ามันแก่แล้วมันเหนียวมากๆเลยนะเห็ดพวกนี้ แต่รสชาติอ่อนๆอย่างเงี้ย ไม่แพ้เห็ดคนนะ เดี๋ยวเราไปกินด้วยทุกคน โอ้โห นี่ ชอบเลยแหละ อ่อนๆอย่างเงี้ย อ่อนๆอย่างเงี้ยชอบเลยแหละทุกคน นี่ แถวบ้านพี่ๆกินกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่แถวบ้านผมกินนะครับ แต่ถ้าเราเป็นคนอยู่ในป่าอย่างเงี้ยตอนมันแก่แล้วเราไม่เอานะทุกคน เพราะว่า เราพอหากินได้อยู่ไง ถ้า คนในเมืองขึ้นมาหาเนี่ยเขาจะเอาหมดนะแก่หรือว่าอ่อนเนี่ย แต่ละที่เนี่ยมันจะกินเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ดอกนี่ เอาให้หมด <coughs> เอาให้หมดเอาให้หมด น่าจะหมดแล้วทุกคน ไปต่อ เนี่ยทุกคน หน่อไม้รั่วนะครับนี่ นี่ นู่นอีกนี่ แต่ว่าเราจะไม่เอาไปนะ เนี่ยโอ้โหสวยเลยทุกคน อย่างสวยเลยอย่างน่ากินเลย นี่ การอยู่ในป่าก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน ของกินในป่าก็ค่อนข้างที่จะหากินง่ายตามฤดูกาลนะครับเนาะแต่ว่า มันก็ มีข้อดีข้อเสียนะครับการอยู่ในป่า มันก็ เมื่อกันนะคนอยู่ในเมืองก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกัน อาจจะดีไปบางเรื่องอาจจะไม่ดีไปบางเรื่องเรื่องงานเรื่องการมันก็คนในเมืองเขาอาจจะมีงานเยอะกว่า มีงานให้ทำนะครับแต่ว่าคน ที่อยู่ ตามตะเข็บชายแดนอยู่ในป่าอย่างนี้นะครับก็จะหากินอีกวิธีหนึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะต้องใช้แรงพอสมควรนะครับเนาะอายุก็จะสร้างโลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่างานทุกชิ้นที่เขาทำเนี่ย มันคืองานที่หนักนะครับอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกเดินทางต่อดีกว่า ผมว่าผมเจอเห็ดโคนแล้วนะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะมีกี่ดอกนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับทุกคน นี่เลยทุกคน มันมีดอกเดียวนะแต่ว่าดอกสวยมากทุกคน โอ้ย มีดอกเดียวครับผม ดอกเดียวก็เอา นี่โอ้โห ดอกเสียสวยเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา เดินกลับไปหาเรื่อยๆนะครับ เผื่ออาจจะเจอนะ คือการหาเห็ดเนี่ย มันต้องใช้ความอดทนสูงมากๆนะทุกคน มันต้องเดินเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาเจอง่ายๆนะครับแต่บางทีมันก็ง่ายก็ง่ายเลยแหละ บางทีผมขับรถเครื่อง มองซ้ายมองขวาเจอก็มีนะ แต่บางทีก็หาทั้งวันเลยก็หาไม่เจอก็มี โอเคทุกคน ผมรู้สึกว่าเจออีกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะ น่าจะมีลายดอกอยู่นะครับทุกคน นี่ เลย อยากกินได้อยู่นะครับทุกคนแต่ว่าแก่แล้วนะ แก่แล้ว แต่ก็ยัง โอเคนะ อยากกินได้อยู่ครับ นู่นอีก เห็ดขนเนี่ยทำเมนูอะไร อร่อยที่สุดนะทุกคน ก็เม้นบอกผมด้วยนะ ส่วนมากเนี่ยผมก็จะต้มยำอย่างเดียวนะ ส่วนมากเลยนะ ใครรู้เมนูว่าทำเมนูอร่อยมากกว่าต้มยำเนี่ย เม้นบอกผมด้วยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมเนี่ยเจอเพิ่มอีกแล้วทุกคน นี่เลย นี่ ดอกจะ โอ้ ไอ้นี่ดอกสวย ดอกแข็งเลยนะครับ แล้วก็นี่อีกนะ ไม่รู้ว่าดอก โอ้ แก่แล้ว แต่ก็อยากแข็งอยู่นะครับทุกคน อยากกินได้สบายๆ โอ้ นี่อีกดอกนึง โอ้ย นี่ดอกอยากแข็งอยากสวยเลย ดอกอยากขาวจ๊วกเลย ผมว่าแถวๆนี้มันน่าจะมีอีกนะ โอ้ นู่นอีกทุกคน ข้างล่างนู่นก็มีนะ นี่เลย นี่แสดงว่ามันต้องขึ้นแถวๆนี้แหละ นี่ เห็นไหม โอ้โห แต่เห็ดชุดนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะว่า ขาเขาไม่น่าจะกินเลยนะ เพราะว่าขามันเล็กแล้วก็มันออกเหนียวๆยังไงไม่รู้อะนะ ดูทุกคน ผมบิดให้ดูนะ มันเหนียวมาก เห็ดมันออกนอกฤดูกาลนะครับ มันเป็นเห็ดกระจายนะ มันเป็นเห็ดที่ มันไม่ใช่เห็ดหมู่ มันบางทีมันจะอาจจะโดนแดดโดนอะไรมากไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็รสชาติเนี่ยอาจจะสู้เห็ดหมู่ไม่ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยมาสู้เห็ดหมู่ไม่ได้นะครับทุกคน โอเค เจออีกแล้วทุกคน โอ้ แถวๆนี้เจอเรื่อยๆนะครับ ดอกต่อดอกนะ เดี๋ยว โอ้ น่าจะได้มื้อใหญ่ๆแล้วทุกคน โอ้ นู่น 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 สวยมากทุกคน โอ้ อย่าสวยแล้วทุกคน ที่อื่นยังมีไหม มีหรือเปล่า เราต้องดูนะ นี่ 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 ทุกคน คนเห็นไหม ดอกจะสวยเลยทุกคน นี่ นี่ โห อย่างอร่อยเลยอะทุกคน อร่อยแน่ อร่อย อร่อยจริง นี่ นี่ทุกคนดู ยังไงก็ได้กินอีกแน่ๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปขุด ที่ผมเจอเมื่อกี้นู่นอีก แต่ไม่รู้ว่าจะโอ้โหข้างล่างนู่นก็มีทุกคน ข้างล่างนู่นน่ะมี โอ้ย ดอกจะสวยเลยทุกคน มันๆแล้วเว้ย มันๆแล้ว เอาแล้ว นี่ เอาแล้ว สนุกแล้วงานนี้ งานนี้สนุกแน่ เดี๋ยวเรา ไปขุดที่ผมเจอนู่นอีก อาจจะแวะใส่ตาเราเข้ามาก็ได้นะครับ โอ้ที่ผมเจอเมื่อกี้น่าจะมีแค่ดอกเดียวนะทุกคน นี่ เดี๋ยวว่าดอกจะสวยเลยอะ ดอกจะสวยเลย เดี๋ยว เราหาเรื่อยๆทุกคน อาจจะเจออีกนะ มีสิทธิ์ได้เจออีกนะทุกคน ไปตอนนี้ผมเจอเพิ่มอีกแล้วทุกคนเลย เจออีกแล้ว เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาทางนี้รอบหนึ่งแล้ว ไม่เจอนะ โอ้โหดอกมันนิ่งจังวะ โอ้ จะกินได้หรือเปล่าวะ อะไรวะ ไอ้หมูนี่ไม่เอาดีกว่าทุกคน ไม่ค่อยสวยนะ อ่ะโอเค เราหาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอาหน่อไม้ไปต้มกินด้วยนะครับทุกคน นี่ โอเค ครับทุกคนก็ตอนนี้ผมคิดว่าได้เวลาที่ผมจะต้องกลับบ้านแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามันใกล้จะเที่ยงแล้วเลยหิวข้าวแล้วนะครับ ก็เลิกเดินได้แต่เมื่อคืนนะครับเนาะโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะต้องขอลาพี่ๆและคนดูเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ